สวัสดีค่ะ ระหว่าง Procurement กับ Purchase มันต่างกันยังไง อันนี้มีคำถามมาหาครู อ่าเดี๋ยวครูจะบอกคุณเลยว่ามันต่างกันยังไง จัดซื้อเปรียบเสมือนลูกน้อง Procurement เปรียบเสมือนลูกพี่ จัดซื้อคือคนปฏิบัติการ Procurement คือคนคุม คนวางแผน บริษัทส่วนใหญ่ที่เขาจ้างให้คุณไปทำหน้าที่จัดซื้อเนี่ย เขาไม่ได้อยากให้คุณทำแค่จัดซื้อ เขาต้องการให้คุณเป็น Procurement ด้วย แล้วทำไมบริษัทส่วนใหญ่ไม่ตั้งเป็น Procurement ล่ะ บริษัททั้งหลายเขาก็มีเปลี่ยนเป็น Procurement แล้วนะ บางที่เปลี่ยนเป็น Supply Chain Management ด้วยซ้ำไม่ให้เรียกจัดซื้อเลย เพราะเขามองว่าถ้าเรียกจัดซื้อปุ๊บ ความรับผิดชอบมันแคบทันทีเลย เพราะจัดซื้ออย่างที่เรารู้กันอยู่ ซื้อของตามของต่อรองราคา หาซัพพลายเออร์เจ้าใหม่ มันก็มีอยู่แค่นี้ อันนี้คือหน้าที่จัดซื้อ แล้วพอบอกจัดซื้อคนทำจัดซื้อก็จะมองตัวเองว่าทำแค่นี้ ดังนั้นบริษัทใหญ่ๆ ที่ครูไปร่วมงานด้วยอย่างเช่นบริษัท Eco เนี่ย ที่ Eco ประเทศไทยมันจะมี Eco ประเทศไทยกับ Eco Tannery เนาะ ครูอยู่ Eco Tannery ซึ่ง Eco Tannery เนี่ยเปลี่ยนคำว่า Purchase เป็น Procurement นะคะ เพราะว่าเขามองอย่างที่ครูบอก Procurement มันภาพกว้างกว่านั้น จัดซื้อเป็นส่วนหนึ่งของ Procurement Procurement มองแนวบริหาร Procurement เป็นคนใช้จัดซื้อทำงาน ถ้าพูดแบบเคลียร์ให้เห็นภาพชัดประมาณนี้เลย ที่วางแผนร่วมทำ purchasing plan ที่จัดลำดับตัวสินค้า ที่ใช้เครื่องมือบริหารทั้งหลายที่มองกับ supplier supplier มองเรายังไง หรือจัดลำดับตัวสินค้าที่ใช้ supply positioning model หรือ supply preferencing model อะไรพวกนี้ค่ะ เป็นแนว procurement ทั้งนั้นเลย เป็นคนวางแผนทั้งนั้นเลย ดังนั้นบริษัทส่วนใหญ่ต้องการคนทำงานแบบนี้ แล้วในเพจครูก็สอนคุณในลักษณะ procurement ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่จัดซื้ออย่างเดียว เมื่อกี้คุณเข้าใจแล้วเนาะว่าจัดซื้อเป็นลูกน้อง procurement procurement เปรียบเสมือนการวางแผน จัดซื้อเปรียบเสมือนการปฏิบัติการ เข้าใจเนาะ แล้วครูรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นอย่างนี้ ก็อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เนี้ยครูร่วมงานกับบริษัทต่างชาติ เขาก็บอกครูมาแบบนั้น แล้วคุณลองไป search ดูใน YouTube ระหว่าง procurement กับจัดซื้อมันเป็นยังไง ถ้าฟังภาษาอังกฤษออกคุณจะเข้าใจ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะแคบนิดนึง ครูก็เคยไปอ่านนะ procurement กับจัดซื้อมันหมายความว่าไง อ่านแล้วก็กำกวมงงมาก ถ้าเกิดเราไม่ประสบมากับตัวเองอ่ะ มันจะไม่รู้เลยว่ามันต่างกันแบบนี้ ก็ดีที่มีคำถามมาครูก็กระจ่างให้คุณฟังเลยว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ดังนั้นบริษัทส่วนใหญ่เขาจ้างคุณเป็น procurement ที่มีจัดซื้ออยู่ในนั้นด้วย วางแผนได้ซื้อได้ก็คือ procurement นั่นเอง โอเค ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะ ครูจะบอกคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อคนคุมผู้บริหารเจ้าของบริษัท ดูครูอยู่ก็เอาทริคเอาเทคนิคไปต่อยอดไปบอกต่อนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ จากใจ Kruthanya จากเพจจัดซื้อมือโปรนะคะ